อ๋อตอนนี้เหรอตอนนี้โครงการก็ได้ได้สิ้นสุดลงแล้วในระหว่างเนี้ยเราก็ต้องมีการเฝ้าระวังว่าเอ้ยสินค้าของลูกค้าจะเป็นยังไงถ้าเครื่องเสียเครื่องมีปัญหาเราก็ต้องเข้าให้เร่งด่วนในการใช้งานเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าจะใช้ยังไงพฤติกรรมเป็นแบบไหนโอ้ยกว่าจะทำของพี่ปุ๊กจบนี่ก็สามสิบแบบเลยนะ
สามสิบแบบเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่
พี่ชายคะทำอะไรอยู่คะ
อ๋อนั่งเล่นนั่งดูข้อมูลอะไรต่าง
เออพี่ชายคะคือหนูอะอยากทราบเรื่องเกี่ยวกับงานทุเรียนของเจ๊ปุ๊กที่เราทำที่ชุมพรนะคะว่าสรุปมันเป็นยังไงบ้างคะ
ๆอ่า อ๋อตอนนี้เหรอ ตอนนี้โครงการก็ได้ได้สิ้นสุดลงแล้ว แล้วก็ลูกค้าก็ถือว่าลูกค้าก็ happy นะ แต่ว่าในระหว่างเนี้ยเราก็ต้องมีการเฝ้าระวังว่าเอ้ยสินค้าของลูกค้าจะเป็นยังไง ถ้าเครื่องเสียเครื่องมีปัญหาเราก็ต้องเข้าให้เร่งด่วน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง commissioning ช่วงที่ต้องเฝ้าระวังอยู่จนกว่าที่ลูกค้าจะใช้งานเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีหรือว่าตัวเครื่องจะถูกเซตได้อย่างสมบูรณ์ดีเพราะว่าในการใช้งานเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าจะใช้ยังไงพฤติกรรมเป็นแบบไหนก็ต้องจูนให้เข้ากันระหว่างลูกค้ากับเครื่องของเราให้ได้อืม
แล้วแล้วตอนนี้เอ่อสินค้าของลูกค้าไอตัวทุเรียนนะคะเนื้อทุเรียนมันได้มีการส่งออกไปบ้างหรือยังคะ พี่ชาย
เออเห็นพี่ปุ๊กบอกว่ามีส่งออกไปบ้างแล้วนะเออก็ถือว่านิ่งละสีก็ดี texture ก็ดีอะไรพี่ปุ๊กบอกว่าโอเคนิ่งเรียบร้อยละ
หนูอยากรู้ว่าการทำงานของเอ่อทีมช่างเราหรือว่าของบริษัทเราของหน้างานเจ๊ปุ๊กอะค่ะมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
อืมโอ้ยกว่าจะทำของพี่ปุ๊กจบนี่ก็สามสิบแบบเลยนะ
สามสิบแบบเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่
โอ
แบบที่เป็น
้
layout เนี่ยเราทำทั้งหมดสามสิบแบบเลยทำกันไปทำกันมาจนกว่าที่จะได้แบบที่มันลงตัวที่สุดช่วงแรกๆที่ทำเนี่ยเราก็เราก็ยึดหลักตามประสบการณ์เนาะที่เราเคยทำมาแต่ทีนี้ลูกค้าก็มีความต้องการอีกประเด็นหนึ่งก็คือมาตรฐานอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบให้มันได้สามองค์ประกอบไปพร้อมๆกันมันก็เลยต้องมีการปรับแบบนี้มาตรฐานไม่โอเคเราก็ต้องปรับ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 กันไปเอออันเนี้ยสามสิบแบบเลย
อืม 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 แล้วหนูเห็นว่าเออเจ๊ปุ๊กเขาทำห้องเพิ่มด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่พอตอนแรกอะสิ่งที่ลูกค้าคิดเนี่ยลูกค้าก็คิดว่าไม่ต้องการเก็บเยอะเอ่อพอไม่ต้องการเก็บเยอะเนี่ยเขาก็เขาก็มองว่าห้องเก็บก็ไม่ค่อยจำเป็นแต่พอเวลาทำไปจริงๆแล้วเนี่ยเถ้าแก่หรือตลาดเนี่ยค่อนข้างตอบตอบสนองดีพอสมควร
อืม อืม อืมผลตอบรับดีใช่ไหมคะอืม
ผลตอบรับดีลูกค้าก็ อยากที่จะขยายเพิ่ม
แล้วแล้วส่วนของตัวที่ห้องที่ลูกค้าต้องการทำเพิ่มนะคะพี่ชาย
อืม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะอัปเดตไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วก็อยู่ขั้นตอนของการดีไซน์อยู่เพราะว่าตอนแรกอะที่คุยกันมันก็ไม่ได้มีการจะขยายเนาะแต่พอพอขยายปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าจะขยายไปทางไหนอืม
ค่ะ โอเคถ้างั้นหนูอยากให้พี่ชายแนะนำสำหรับผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจที่เขาทำทุเรียนส่งออกอยู่เหมือนกันที่เขากำลังจะสร้างห้องเย็นนะคะหนูอยากให้พี่ชายแนะนำให้ทุกคนฟังหน่อยว่าควรจะคำนึงถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอืมก็ งานของพี่ปุ๊กเนี่ยด้วยการที่ว่าเราดีไซน์ให้พี่ปุ๊กเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีโจทย์ก่อนพี่ปุ๊กให้โจทย์มาทีเนี้ยพอเราคำนวณเนี่ยลูกค้าบางคนค่อนข้างที่จะมีมีธงเรื่องของราคาเป็นหลัก
อืมค่ะ
มันก็เลยดึงประสิทธิภาพการทำงานได้ได้ไม่เต็มที่ <coughs> ทีนี้พี่ปุ๊กเนี่ยไม่มีข้อจำกัดเรื่องราคาคือเอาหลักวิศวกรรมมาก่อนทำยังไงก็ได้ให้มันได้ตามที่ต้องการมาตรฐานคุณภาพตามที่ต้องการตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญส่วนราคาพี่เขาคุยเป็นประเด็นสุดท้ายเลยเขาไม่ได้เลือกที่คุยเป็นประเด็นแรกเลยเพราะเขาเข้าใจว่าถ้าเราอะไปโฟกัสที่ราคาก่อนเนี่ย
อืม
texture ของทุเรียนอะมันคือตัวกำหนดราคาเลย
ค่ะอืม
ถ้า texture สีไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ราคาก็ไม่ดีไปด้วยสุดท้ายแล้วตัวเครื่องจักรก็ต้องรองรับการเปลี่ยนแปลงด้วย
อืมค่ะ
อืม
แล้วหนูได้ข่าวว่าเรามีโปรเจกต์ทุเรียนอีกแล้ว
มีแล้ว
เข้ามาอีกแล้วที่ไหนอีกคะ
ใช่ก็ที่เฮียตุ้ยที่ชุมพรเนี่ยแหละเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อนกัน
อ๋อ
กับพี่ปุ๊กนะพี่ปุ๊กก็แนะนำมาก็ขอบคุณพี่ปุ๊กด้วยน่ารักมาก
อ๋อ แล้วแล้วแล้วตอนนี้เอ่อโปรเจกต์ของเฮียตุ้ยนี่ไปถึงไหนแล้วคะ
โปรเจกต์เฮียตุ้ยตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนของการกำลังวางลายท่อน้ำทิ้ง ตอนเนี้ยกำลังสั่งแผ่นอยู่
ก็คือจะขึ้นหน้างานเดือนนี้เลยใช่ไหมคะ
จะขึ้นไปปลายเดือน
ปลายปลายเดือน กันยากันยา
กันยาเออเดือนนี้กันยากันยาก็ไปปลายเดือนก็ได้เริ่มเริ่มขึ้นละ
อืม เราคาดว่ามันจะเสร็จแล้วภายในปีนี้ไหมคะ
ปีนี้
ชัวร์เลยอืม
อ่าปีนี้หรืออย่างช้าสุดก็ประมาณประมาณมกรา
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอบคุณพี่ชายมากเลยนะคะ
ได้ได้ครับ
สำหรับใครที่ต้องการจะทำห้องเย็นแช่ทุเรียนก็ติดต่อทางเรามาได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
อ่าโอเคค่ะโอเคขอบคุณพี่ชายมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค